ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับอิ๋วชวนปลูกนะคะ เช่นเดิมในบรรยากาศ บ่ายๆนะคะ เพื่อนๆสายประหยัด ทั้งหลายนะคะ กลุ่มแม่บ้านที่รักสุขภาพนะคะ แล้วก็กลุ่มที่อยากจะ ช่วยพ่อบ้านลดค่าใช้จ่ายในบ้านนิดๆหน่อยๆนะคะ พอปลูกผักปลูกอะไรพอได้กิน ได้ใช้ในครัวเรือนอย่างละนิดละหน่อยนะคะ ในเพื่อนๆที่มีพื้นที่จำกัดนะคะ ที่ติดตามอิ๋วชวนปลูกไว้นะคะ วันนี้เช่นเคย ได้เวลาแล้วอิ๋วจะพาเพื่อนๆเข้าสวน แล้วก็ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาปลูกเจ้าตัวนี้กันค่ะ นี่ถั่วลันเตานะคะ ถั่วลันเตาเนี่ยเป็นพืชที่มีประโยชน์มากๆนะคะ มันจะหาซื้อได้ยากนิดนึงตามตลาดทั่วไปนะคะ ส่วนมากเขาจะวางวางแผงขายที่แบบว่าเป็นแผงลักษณะเฉพาะนะคะ เป็นเป็นแผงที่ยกระดับนิดนึง เป็นแผงผักที่ขายไม่ใช่ผักพื้นบ้านทั่วไปนะคะ คือจะแยกเกรดนิดนึง คือเอ่อ ว่าแทนที่จะเป็นแบบวางแบกดินระดับล่าง เขาก็จะยกแผงขึ้นสูงนิดนึงนะคะ เพราะว่าจะเป็นพืช เอ่อ ค่อนข้างจะราคาสูงนะคะ แต่ว่าทุกวันนี้บางที่เขาก็มีขายทั่วไปแล้ว โดยเฉพาะในหน้าหนาวนะคะ ตลาดสดทั่วไปนี้ ก็จะเห็นได้บ้าง แต่ก็ไม่วางทั่วไปเหมือนพวกคะน้าพวก ถั่วพวกแตงอะไรพวกนี้ค่ะ มันจะเป็นแผงยกยกระดับอีกแผงหนึ่งนะคะ ถ้าเพื่อนๆเดินจับจ่ายซื้อใช้สอยเนี่ยจะรู้นะคะ แล้วก็จะเป็นส่วนมากก็จะมีขายในห้างนะคะ ก็จะเป็นแพ็คขายเนาะ มันก็เลยจะเป็นสินค้าที่แบบว่า สำหรับคนมีทรัพย์นิดนึงเนาะ ทีนี้ ถ้าเกิดว่าเรา หาซื้อยากนะคะ อิ๋วก็เลยจะมาชวนเพื่อนๆปลูกนะคะ ซึ่ง ก่อนหน้านี้อิ๋วเคยปลูกขายนะคะ เพื่อนๆปลูกขายทำเป็นไร่เป็นแปลงใหญ่ๆนะคะ แล้วก็เก็บขายทุกวันนะคะ มีประสบการณ์ พอสมควรในในการทำเกษตรแปลงใหญ่นะคะ แต่ทีนี้ว่ามาอยู่ในเมืองอิ๋วปลูก ปลูกใส่ภาชนะปลูกเล็กๆนะคะ แล้วก็อยู่ในขั้นทดลองนะคะ ลงไว้แล้วประมาณสักสองอาทิตย์กว่าๆนะคะ พร้อมกับพวกนี้เลยค่ะ แล้วตอนนี้กำลังขึ้นค้างนะคะกำลังแบบ สวยงามนะคะกำลังจะไต่ระดับนะคะเขายกตัวขึ้นได้และแรกๆเขาจะดูแลยากนิดนึงนะคะ เดี๋ยวอิ๋วจะมาบอกเพื่อนๆในวิธีการปลูกการดูแลนะคะ ในรายละเอียดต่อไปนะคะ ผักพวกนี้เนี่ยที่เขา มีราคาสูง เพราะว่า คนขายเขาก็จะบอกว่าเออมันมี ประโยชน์มี ในเรื่องของการ ลดคอเลสเตอรอลลดน้ำตาลในเส้นเลือดนะคะ ต้านมะเร็งนะคะแก้ท้องผูกลดน้ำหนักบำรุงหัวใจอะไรประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆที่สนใจเรื่องสรรพคุณเพื่อนๆเสิร์ชหาได้นะคะเขาจะมีข้อมูลขึ้นมาให้เราเยอะแยะเลยแหละ นะคะประโยชน์ของเขานะเพราะว่า เขาจะเป็นพืชอีกระดับหนึ่งที่ ที่เราจะหาซื้อได้ลำบากหน่อยนึงแต่ว่า มันจะปลูกง่ายๆในหน้าหนาวอีจะมาชวนเพื่อนๆปลูกนะคะ เอ่อเวลาเพื่อนๆจะไปซื้อเม็ดพันธุ์นะคะเวลาไปที่ร้านนะมันจะมีสองแบบนะคะ แบบที่อิ๋วเลือกมานี้มันจะเป็นพันธุ์เนี่ยค่ะ พันธุ์ผสมเปิดทั่วไปนะคะพันธุ์ผสมเปิดทั่วไปนี่ก็คือเป็นพันธุ์พื้นบ้านนะคะไม่ใช่พันธุ์ลูกผสมหรือแบบเป็นคัดพิเศษดกพิเศษอะไรพวกนั้นนะคะมันมันก็จะเป็นแบบ ไปอีกเกรดหนึ่งนะคะที่เขาคัดมาโดยพิเศษนะแต่ตัวเนี้ยมันจะต้านโรคดีนะคะอิ๋วใช้ตัวเนี้ยตลอดนะคะแต่มันอยู่ที่เราดูแลนะคะถ้าเราดูแลดี ให้น้ำให้ปุ๋ยดีให้แสงดีมันก็ดกดกดีนะคะไม่จำเป็นจะต้องไปซื้อแบบซองราคาแพงก็ได้นะคะเท่านี้พอกินในครัวเรือนนะคะซองละสิบบาทดูเขาให้มาตั้งหกสิบเม็ดนะคะหรือได้เกินกว่านั้นเพื่อนๆนับมันก็ได้ประมาณ หกสิบกว่าหรือเจ็ดสิบนั่นแหละ อันนี้อยู่ปลูกไปทั้งหมดสามกล่องนะคะยังเม็ดยังเหลืออยู่เลยค่ะ เอ่อเม็ดจะเป็นตัวเดียวกันกับที่เขาทำไอ้ผักโต๊ะเหมี่ยวอะค่ะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆสายสุขภาพจะจะเห็นเขาขายในห้างเนาะ โต๊ะเหมี่ยวก็คือเป็นต้นอ่อนของเจ้าถั่วลันเตาเนี่ยค่ะก็จะมีเป็นเม็ดอันเดียวกันเดี๋ยวอีเทให้ดู ปลูกไปแล้วแล้วแล้วเม็ดมันยังเหลืออยู่เลยก็ใส่ตู้เย็นไว้นะคะ ใส่ตู้เย็นไว้ ลักษณะเม็ดของเขาจะเป็นอย่างนี้ค่ะเป็นกลมๆวิธีการปลูกจะพิถีพิถันนิดนึงนะคะต่างกับถั่วฝักยาวต่างกับแตงกวานะคะที่แบบว่าสามวันงอกนะคะแต่เจ้าตัวนี้งอกไวเหมือนกันนะคะไม่เกินเจ็ดวันก็งอกแต่ว่าการปลูก เพื่อนๆต้องควบคุมความชื้นให้ดีนะคะเพราะว่าไอ้เจ้าตัวนี้พอเขาโดนน้ำเขาจะพองตัวขึ้นมาเป็นเม็ดใหญ่ๆเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราให้น้ำที่ชื้นแฉะเกินไปแทนที่เขาจะงอกเขาจะเน่านะคะเป็นเป็นสาเหตุที่บางคนก็ถอดใจนะคะเพราะว่าเอ่อ มันจะ มันจะมีสองแบบมันจะเป็น ถั่วลันเตาแบบพันธุ์พื้นบ้านแล้วก็เป็นถั่วลันเตาหวานนะคะสำหรับที่สารคามนี่จะมีเอ่อเป็น เป็นพันธุ์ยักษ์ด้วยนะคะเพื่อนๆคือแบบจะใหญ่กว่านี้เท่าตัวเลยนะคะเป็นฝักใหญ่ๆเหมือนกับถั่วเอ่อ ที่อีสานเขาเรียกถั่วแปบอะแต่มันเป็นถั่วลันเตานะคะมันจะเป็นพันธุ์ยักษ์พันธุ์ใหญ่มันเป็นพันธุ์พื้นบ้านนะคะแต่ว่าอยู่หาหาเม็ดพวกนั้นไม่ได้นะคะแต่เขามีขายนะที่สารคาม แต่ว่าอิ๋วใช้เป็นพันธุ์นี้ ของเจียไตธรรมดาเนี่ยค่ะเป็นพันธุ์เปิดธรรมดาพันธุ์พื้นบ้านเปิดธรรมดาแบบแบนๆนะคะ แบบแบบฝักหวานก็มีมันจะเป็นลูกอ้วนกว่านี้นะคะเป็นอ้วนๆกลมๆเพื่อนๆปลูกได้เหมือนกันลักษณะการดูแลอะไรก็เหมือนกันราคาก็สิบบาทเหมือนกันนะคะอยู่ที่ว่าเพื่อนๆจะเลือกอันไหนนะคะแต่นี้ของอิ๋ว ซื้อมาสิบบาทนี่มันก็เหลือเฟือแล้วปลูกก็ยังเหลือนะคะ คือถ้าปลูกเยอะเกินไปมันกินไม่ทันมันก็ไม่ดีก็ เอามาหลายๆอย่างมันก็ การปลูกอะไรก็เหมือนกันให้ความรู้อะไรเพื่อนๆมันก็ ไม่ต่างกันมากก็เลยเอามาเท่านี้แหละนะคะเพื่อนๆที่อยากปลูกเป็นถั่วลันเตาหวานเพื่อนๆก็สามารถเลือกเลือกมา มาปลูกได้นะคะเดี๋ยวอิ๋วเข้าทางไหนดี เนี่ยค่ะเพื่อนๆอิ๋วทำ ทำร้านให้เขานะคะพอดีว่าเราอยู่ในเมืองเนาะ นี่นี่เพื่อนๆอิ๋วให้ดูใกล้ๆนะคะอันนี้สองสัปดาห์นะคะอายุเท่าๆกันกับพวกหอมแบ่ง ลงพร้อมๆกันนะคะอันนี้อิ๋วจะให้เขาไต่ราวขึ้นนะคะ เพราะว่าลำต้นเขาจะไม่ใหญ่นะคะมันจะเป็นเถาอะค่ะ ขึ้นมาคล้ายๆแตงอะค่ะเพื่อนๆถ้าใครไม่เคยปลูกนะ นี่ตามหลักจริงๆแล้วเนี่ยวิธีการปลูกที่ถูกต้องของพวกมืออาชีพนะคะเวลาอิ๋วปลูกขายเมื่อก่อนนี้ อิ๋วจะไม่ปลูกเป็นแบบนี้นะ คือเขาจะใส่เม็ดเดียวค่ะเพื่อนๆใส่เม็ดเดียวต้นเดียวนะคะ แล้วก็ห่างกันสักประมาณฟุตหนึ่งฟุตหนึ่ง หยอดหนึ่งเม็ดหนึ่งเม็ดหนึ่งเม็ดไป เว้นระยะไปฟุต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 ไปยาวแต่ว่าเขาจะตีคู่ตีคู่เป็นสองแถวแล้วก็ไม้ขึ้นแบบนี้นะคะ ที่จริงถ้าเราอยู่บ้านนอก นอกเรามีไม้ไผ่ นะคะมีไม้ไผ่แบบนี้ก็ใช้ไม้ไผ่เหมือนอิ๋วก็ได้หรือเชือกฟางโยงก็ได้แต่ว่าของอิ๋วไม่มีอิ๋วใช้เป็นไหมพรม <laughs> ไหมพรมมาจับตีคู่เอาเพราะเมื่อก่อนนี้อิ๋วทำงานฝีมือนะคะเชือกไหมพรมนี้เยอะนะคะอิ๋วใช้สานเป็นตะข่ายอย่างนี้อย่างนี้ก็ได้นะคะเพราะว่าเถาเขา เขามีมือจับเพื่อนๆนี่เห็นไหมคะพอสองสัปดาห์แล้วเขาจะเริ่มมีมือออกมาอย่างนี้ค่ะ มือเหมือนพวกถั่วพวกแตงอะค่ะเพื่อนๆแต่เขาจะออกมาจากใบเขานะคะนี่ เนี่ยค่ะประมาณนี้ได้อีกสักประมาณสักสามสัปดาห์กว่าๆเขาก็จะเริ่มออกดอกนะคะ การปลูก ก็ เหมือนที่อิ๋วบอกในตอนแรกก็คือปลูกลงไปธรรมดาใส่หนึ่งเม็ดหนึ่งเม็ดไปนะคะถ้าเพื่อนๆมีพื้นที่เป็นแปลงนะคะหรือจะเป็นกระถางถ้าเป็นกระถางก็ใส่สักเม็ดหนึ่งหรือสองเม็ดกันกันเหนียวนะคะกันเน่า แต่ของอิ๋วนี่ พอดีว่า ตอนนั้นไม่แน่ใจ ลองลองหยอดลงเยอะๆกะว่าอันไหนต้นไหนไม่แข็งแรงอิ๋วก็จะดึงออกนะคะ เลือกเอาต้นที่ไม่แข็งแรงดึงออกเอาแบบแบบอิ๋วก็ได้นะคะเพราะว่าสิบบาทเราได้เยอะเลยเนี่ยใส่แค่ครึ่งเดียวนะคะปลูกไปแค่ห้าบาทเนี่ยได้ได้ ได้สองแถวคู่ได้สองถาดกล่องโฟมสองถาดสามถาดนะคะ เนี่ยคิดว่าพอเขางามเต็มที่มันก็จะหนาแน่นเต็มนี่หมดหมดเลยค่ะ นี่ เขาจะชอบฤดูหนาวนะคะ แต่ว่า ฤดูอื่นๆก็ปลูกได้ ก็ออกดอกได้เหมือนกัน ออกดอกออกฝักให้กินได้เหมือนกัน แต่ว่าเขาจะงามสุดในฤดูหนาวนะคะ ก็เหมือนกับผักใบทั่วไปนั่นแหละ ถ้าเป็นฤดูอื่นอย่างฤดูร้อนจัดอย่างเงี้ยอาจเพื่อนๆอาจจะต้องให้ใช้แบบสแลนพรางแสงให้ด้วย หรือไม่งั้นก็วางถ้า ปลูกในกระถางก็วางในแบบว่าแดดครึ่งวันอะไรเงี้ยมันก็ได้นะคะ ให้เป็นครึ่งวันเช้าค่ะ ครึ่งวันบ่ายแดดจะแรงไปนะคะ อันนี้ <coughs> เพื่อนเขาพอเราพอเราทำค้างให้เขาเขาก็จะไต่ไต่ขึ้นเองเพราะเขามีหนวด เราไม่ต้องไปทำอะไรเขาเลยค่ะ เราเราแค่ ช่วยเขาเอาค้างใส่ให้เขาแค่นั้นเองนะคะ เดี๋ยวอิ๋วจะมาอัปเดตให้ดูตอนที่เขาออกดอกอีกทีหนึ่งแล้วก็จะมาบอกวิธีการใส่ปุ๋ย ว่าจะทำยังไงให้เขาดกแล้วก็ดอกไม่หลุดร่วงนะคะ อันนั้นขอเป็นวิดีโอหน้าเดี๋ยวอิ๋วจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะคะ วันนี้ให้ดูการปลูกไปก่อนนะคะ ดินก็คือใช้ดิน เอ่อที่อิ๋วใช้ปลูกอะไร หลายๆอย่างทั่วไปในสวนก็คือใช้หน้าดินแล้วก็ใบไม้แห้งแล้วก็ ปุ๋ยคอกนะคะสามส่วนผสมกันนะคะ แล้วก็เอามาใส่ ในภาชนะแล้วก็ทำการปลูกได้เลยนะคะถ้าเพื่อนๆจะไปประหยัดเพื่อนๆมีเยอะจะปลูกให้ยาวๆเพื่อนๆก็ใส่หนึ่งเม็ดหนึ่งเม็ดหนึ่งเม็ดเว้นระยะไปหนึ่งฟุตหนึ่งฟุตไปนะคะ แล้วก็เอาดินกลบนะคะ ฝังลงไปสักประมาณ หนึ่งข้อนิ้วก็พอค่ะ ไม่ต้องฝังลึกมากนะคะ รดน้ำวันละครั้งพอนะคะ ช่วงที่เราหยอดเมล็ดใหม่ๆนะคะ ไม่ต้องรดน้ำบ่อยนะคะ มาจับดูถ้าเห็นเขายังชื้นแฉะอยู่ก็ไม่ต้องรดนะคะ ในระยะแรกของการโรยเม็ดนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าแฉะเกินไป ดินไม่มีโอกาสได้แห้งเลยค่ะเพื่อนๆ อันนั้นก็คือว่าเขาจะเน่าไปเลย แล้วก็ฝ่อไปเลย แล้วก็ตายไปเลย ไม่ไม่ขึ้นมาแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้น สำคัญที่สุดที่เพื่อนๆมือใหม่นะคะ พึงระวังนิดนึงก็คือ พอเรากบเรารดน้ำเสร็จ ถ้าพรุ่งนี้วันนี้รดน้ำเสร็จ ถ้าพรุ่งนี้มาเขายังเปียกยังชื้นยังแฉะอยู่ เพื่อนๆยังไม่ต้องรดนะคะ เพื่อนๆดูดินของเพื่อนๆก่อนนะ ถ้าเกิดว่า ชื้นเกือบไปทางแห้ง เพื่อนๆค่อยพรมน้ำนะคะ ก็รดแค่พรมๆนะคะ คือไม่ให้เขา แห้งไปเลยอย่างนั้นก็ไม่ได้ แห้งไปเลยเดี๋ยวก็ฝ่อไปอีกนะคะ ต้องคอยแบบให้เขาอยู่ในความชื้นอยู่ตลอดนะคะ เพื่อนๆเขาก็จะงอกขึ้นมาปกตินะคะ จะใช้เวลาประมาณสัก เจ็ดถึงสิบ วันนะคะ เขาถึงจะโผล่ขึ้นมา จะช้านิดนึง ช้ากว่าแตงกวาหรือก็ช้ากว่าถั่วฝักยาวนะคะไอ้ตัวเนี้ยประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันนะคะ พอเขาโผล่ขึ้นมาแล้วเพื่อนๆค่อยดูแลเขาปกติ ช่วงนี้จาก หยอดเม็ดถึง ก่อนการมีดอกเพื่อนๆใส่ปุ๋ยคอกอย่างเดียวนะคะ ไม่ต้องไปใช้สูตรนั้นสูตรนี้ใช้ปุ๋ยคอกไปอย่างเดียวให้เขางามอยู่อย่างนี้นะคะ พยายามทำไงก็ได้ให้เขางามที่สุดเท่าที่จะงามได้ เพราะมันจะหมายถึงว่า เอ่อ เขางามเขาสะสมแป้งอะไรเยอะๆเวลาเขาออกดอกเขาจะติดลูกดีนะคะ เปรียบเหมือนคุณแม่เอ่อก่อนท้องก็บำรุงตัวเองดีๆให้พร้อมกับการท้องประมาณนั้นค่ะเราถึงจะได้ลูกออกมาเป็นลูกที่แข็งแรงลูกที่มีคุณภาพนะคะต้นไม้ก็เหมือนคนเนาะอยู่เปรียบเทียบให้เห็นง่ายๆนะคะ เดี๋ยว วิดีโอหน้าพอเขาออกดอกนะคะเดี๋ยวอิ๋วจะมาบอกเพื่อนๆในการดูแล ให้เขา ออกดอก ดกดีหรือติดฝัก ดกๆนะคะแล้วก็ แบบจะ มีเทคนิควิธีการยังไงก็เดี๋ยวก็มาพบกันในวิดีโอหน้านะคะสำหรับถั่วลันเตานะคะเพื่อนๆที่อยากซื้อ เอ้ยอยากปลูกก็หาซื้อมาปลูก ตามที่อิ๋วแนะนำได้เลยนะคะโอเคค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็คงจะมีประมาณนี้สำหรับเรื่องของถั่วลันเตานะคะพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะสวัสดีค่ะ